สวัสดีครับวันนี้วันที่สามเดือนเมษายนนะครับเรามาฟัง ผู้วินิจฉัยสามบทสุดท้ายครับบทที่สิบเก้าถึงบทที่ยี่สิบเอ็ด และพันธสัญญาใหม่คือลูกาบทที่เจ็ดข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อห้าสิบ เชิญฟังพระคำกันเลยครับ ผู้วินิจฉัยบทที่สิบเก้า เรื่องเลวีกับนางบำเรอ ในสมัยเมื่อชาวอิสราเอลยังไม่มีกษัตริย์มีชายเลวีคนหนึ่งอยู่ไกลออกไปทางเทือกเขาแคว้นเอฟราอิม ชายผู้นั้นพาหญิงคนหนึ่งจากเบธเลเฮมในเขตแดนยูดาห์มาเป็นนางบำเรอ แต่เธอโกรธเขาจึงกลับไปอยู่บ้านเกิดบิดาที่เบธเลเฮมเมื่ออยู่ที่นั่นได้สี่เดือนชายนั้นก็ตกลงว่าจะไปรับเธอกลับ เขาพยายามพูดชักชวนให้เธอกลับไปอยู่กับเขา เขาเอาคนใช้กับลาไปด้วยสองตัวเธอก็ต้อนรับเขาเป็นอย่างดีให้ที่พักอยู่บ้านบิดาเธอเมื่อบิดาของเธอนั้นเห็นชาวเลวีผู้นี้ก็ต้อนรับเป็นอย่างดีขยันขยอให้พักอยู่ด้วย เขาจึงพักอยู่ด้วยสามวันทั้งนายและบ่าวรับประทานอาหารและค้างคืนที่นั่นเช้าวันที่สี่เขาตื่นแต่เช้าเตรียมตัวไปแต่บิดาของหญิงนั้นกล่าวแก่เขาชาวเลวีว่ารับประทานอาหารเสียก่อนเถิดเมื่อสบายดีแล้วก็ค่อยไป ชายทั้งสองนั่งลงกินและดื่มด้วยกันแล้วบิดาของหญิงสาวก็ขอร้องเขาว่าค้างคืนอีกให้สบายเสียก่อนเถิดชายนั้นจะออกเดินทางไปแต่บิดาหญิงนั้นขอร้องให้เขาพักอยู่เขาจึงค้างคืนอยู่ที่นั่นอีกในวันที่ห้าเช้าตรู่เขาลุกขึ้นจัดแจงออกเดินทางไปแต่บิดาของหญิงนั้นก็กล่าวว่ารับประทานอาหารเสียก่อนเถิดให้สายก่อนจึงค่อยไปทั้งสองจึงรับประทานอาหารกันเมื่อชายนั้นนางบำเรอกับคนใช้จัดแจงจะไปผู้เป็นบิดาก็ว่าเออเกือบจะค่ำอยู่แล้วนะค้างคืนอยู่ก่อนเถิดเดี๋ยวก็มืดพักอยู่ที่นี่ให้สบายพรุ่งนี้เช้าค่อยลุกขึ้นเดินทางกลับบ้านแต่ชายนั้นไม่อยากจะค้างคืนเขากับนางบำเรอจึงจัดแจงออกเดินทางเขามีลามาสองตัว ผูกอานพร้อม ใกล้ค่ำพวกเขาก็มาถึงเมืองเยบุสนั่นคือกรุงเยรูซาเล็มคนใช้จึงชวนนายว่าเราแวะค้างคืนในเมืองเยบุสนี้เสียไม่ดีหรือ แต่นายของเขาบอกว่าเราจะไม่แวะเมืองนี้เพราะชาวเมืองไม่ใช่ชาวอิสราเอลเราจะเลยเมืองนี้ไปหน่อยหนึ่งไปค้างคืนที่เมืองกิเบอาหรือเมืองรามา เขาจึงผ่านออกไปนอกถนนค้างคืนที่นั่น ชาวเลวีเข้าไปนั่งที่จัตุรัสในเมืองแต่ไม่มีใครต้อนรับเขาเข้าไปค้างคืนที่บ้าน ขณะนั้น มีชายชราผู้หนึ่งผ่านมาหลังจากเลิกทำไร่แล้ว เดิมชายชราผู้นี้มาจากเมืองภูเขาเอฟราอิม แต่มาอยู่เมืองกิเบอาคนที่นั่นมาจากเผ่าเบนจามิน ชายชราสังเกตเห็นคนเดินทางอยู่ที่จัตุรัสของเมืองจึงถามว่าท่านมาจากไหนและจะไปไหนเล่า ชาวเลวีก็ตอบว่าเราเดินทางมาจากเบธเลเฮมในเขตยูดาห์จะไปอีกไกล ถึงเมืองภูเขาเอฟราอิมที่ผมอยู่ ผมไปเบธเลเฮมมากำลังจะกลับบ้านไม่มีใครให้ผมค้างคืนในบ้านของเขาเลยเรามีอาหารและหญ้าแห้งสำหรับลามีขนมปังและเหล้าองุ่นสำหรับภรรยาน้อยตัวผมเองและคนใช้เรามีทุกสิ่งพร้อมแล้วชายชราก็ว่าไปพักที่บ้านฉันเถิดฉันจะดูแลเองอย่านอนที่จัตุรัสนี้เลยชายชราก็พาชาวเลวีไปพักที่บ้านเลี้ยงลาให้แขกของเขาก็ล้างเท้ารับประทานอาหารและดื่ม เขากำลังคุยสนุกสนานอยู่ทันใดนั้นก็มีคนชั่วช้าในเมืองนั้นมาตบประตูบ้านตะโกนบอกชายชราว่าเอาตัวชายนั้น ที่มากับท่านออกมาเราจะร่วมประเวณีกับเขา แต่ชายชราออกไปข้างนอกอ้อนวอนคนเหล่านั้นว่านี่เพื่อนอย่าทำเช่นนั้นเลยฉันขอร้องเถอะอย่าทำชั่วช้าผิดศีลธรรมเช่นนั้นเลย ชายคนนี้เป็นแขกของฉันนี่แน่นางบำเรอของเขา กับลูกสาวของฉันอยู่ที่นี่ ฉันจะพาเขาออกมาให้พวกท่านทำตามใจชอบแต่อย่าทำสิ่งร้ายกาจกับชายผู้นี้เลย แต่คนเหล่านั้นไม่ยอมฟังชาวเลวีจึงเอานางบำเรอของเขาออกไปให้คนเหล่านั้นพวกเขาก็ข่มขืนเธอตลอดคืนและไม่ยอมเลิกจนกระทั่งเช้า พอเช้าตรู่หญิงนั้นก็มาล้มลงที่ประตูบ้านที่สามีพักอยู่เธออยู่ที่นั่นจนสว่าง เช้าวันนั้นสามีเธอตื่นขึ้นเปิดประตูจะออกไปก็เห็นหญิงนางบำเรอนอนอยู่หน้าบ้าน มือพาดอยู่ในท่าจะจับประตู เขาเรียกลุกขึ้นให้เราไปกันเถอะแต่ไม่มีเสียงตอบเขาอุ้มร่างเธอเอาพาดหลังลาออกเดินทางไปบ้าน พอไปถึงบ้านเขาเข้าไปข้างใน เอามีดออกมาตัดร่างหญิงนั้นออกเป็นสิบสองส่วนส่งไปให้ดินแดนอิสราเอลทุกภาคทุกคนที่เห็นต่างก็พากันว่าเราไม่เคยเห็นเช่นนี้เลยไม่เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นเลยตั้งแต่ชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์คิดให้ดีเราจะจัดการอย่างไรกัน บทที่ยี่สิบ เรื่องชาวอิสราเอลเตรียมรบ ชาวอิสราเอลทุกคนออกจากเมืองดาน ซึ่งอยู่ทางเหนือไปถึงเบเออร์เชบาซึ่งอยู่ทางใต้และจากดินแดนกิเลอาดซึ่งอยู่ทางตะวันออกมาพร้อมหน้ากันพวกเขามาชุมนุมกันต่อพระพักตร์พระเจ้าที่ตำบลมิสปาบรรดาหัวหน้าของชาวอิสราเอลทุกเผ่าที่มาชุมนุมพลครั้งนี้มีทหารราบสี่แสนคนชาวเมืองเบนจามินได้ยินว่าชาวอิสราเอลเผ่าอื่นๆ ไปที่ตำบลมิสปาชาวอิสราเอลต่างถามกันว่าไหนไหนบอกหน่อยสิว่าเหตุการณ์ ทารุณเช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ชายเลวีที่นางบำเรอถูกฆ่าตายก็เล่าให้ฟังว่าฉันกับหญิงนั้นไปที่กิเบอาเขตแดนของเผ่าเบนจามินค้างคืนที่นั่นชาวกิเบอาจะมาเอาตัวฉันไปพวกเขาล้อมบ้านไว้ตั้งใจจะฆ่าฉัน แต่แล้วเขาก็ข่มขืนหญิงนั้นจนเธอตาย ฉันเอาศพเธอมาตัดเป็นท่อนๆส่งไปให้ดินแดนทุกส่วนของชาวอิสราเอลคนเหล่านี้ ทำความชั่วช้าผิดศีลธรรมในหมู่พวกเราพวกท่านทุกคนณที่นี้ ก็เป็นชาวอิสราเอลเราจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรดี คนทั้งหมดลุกขึ้นยืนร้องว่าพวกเราทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่บ้านเรือนอยู่กระโจมจะไม่ยอมกลับไปเราจะทำอย่างนี้เราจะเลือกคน ไปโจมตีกิเบอาเราจะแบ่งคนออกเป็นสิบพวกให้พวกหนึ่งจัดหาเสบียงสำหรับกองทัพ ส่วนนอกนั้นไปลงโทษชาวกิเบอาที่ทำผิดศีลธรรมในหมู่ชาวอิสราเอลชาวอิสราเอลทุกคนก็ระดมกัน ด้วยความประสงค์อย่างเดียวกันคือเข้าโจมตีเมืองชาวอิสราเอลเผ่าต่างๆส่งข่าวไปทั่วเขตแดนของเผ่าเบนจามินว่า เหตุใดท่านจึงทำชั่วทารุณเช่นนี้ ส่งเจ้าตัวคนเลวทรามในกิเบอาให้เราฆ่าเสียแล้วกำจัดความเลวร้ายนี้ให้ไปพ้นจากชาวอิสราเอล แต่ชาวเบนจามินเพิกเฉยต่อคำเรียกร้องของชาวอิสราเอลอื่นๆชาวเบนจามินระดมพลจากทุกหัวเมืองในเขตแดนเบนจามินมาพร้อมกันที่กิเบอา จะรบกับชาวอิสราเอล เขาระดมทหารจากเมืองต่างๆได้ สองหมื่นหกพัน คนในวันนั้น นอกจากนั้นชาวเมืองกิเบอายังเลือกคนเก่ง เป็นพิเศษอีกเจ็ดร้อยคน ทั้งเจ็ดร้อยคนนี้เป็นคนถนัดซ้าย ทุกคนใช้ก้อนหินยิงได้อย่างแม่นยำแม้เส้นผมเส้นเดียวก็ไม่พลาด ชาวอิสราเอลนั้นระดมพลได้สี่แสนคนล้วนเป็นทหารที่ได้รับการฝึกมาแล้วอย่างดีจำนวนนี้ไม่นับเผ่าเบนจามิน เรื่องทำสงครามกับเผ่าเบนจามิน ชาวอิสราเอลไปสถานที่นมัสการที่เบธเอลทูลถามพระเจ้าว่าเผ่าไหนจะเป็นผู้เข้าโจมตีชาวเผ่าเบนจามินก่อนพระเจ้าตรัสว่าเผ่ายูดาห์ เช้าวันรุ่งขึ้นชาวอิสราเอลก็ลุกขึ้นไปตั้งค่ายใกล้เมืองกิเบอาเขาออกไปต่อสู้กับเผ่าเบนจามินให้พวกทหารเข้าประจำที่หันหน้าเข้าหาเมืองกองทัพเบนจามินยกออกมานอกเมืองก่อนค่ำพวกเบนจามินฆ่าทหารอิสราเอลเสีย สองหมื่นสองพัน คน ชาวอิสราเอลไปยังสถานที่นมัสการโศกเศร้าคร่ำครวญอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้า จนกระทั่งเย็น พวกเขาทูลถามพระองค์ว่าเราควรจะเข้าสงครามกับชาวเบนจามินเผ่าน้องของเราอีกหรือ พระเจ้าตรัสว่าถูกแล้วดังนั้นกองทัพอิสราเอลก็มีกำลังใจขึ้นเขาให้ทหารเข้าประจำการตามที่จัดไว้ ในวันก่อนศึกในวันก่อนอีกชาวอิสราเอลยกทัพเข้าตีเผ่าเบนจามินเป็นครั้งที่สองชาวเบนจามินก็ยกออกมาจากเมืองกิเบอาเป็นครั้งที่สองครั้งนี้เขาฆ่าทหารอิสราเอลที่ฝึกมาแล้วเสีย หนึ่งหมื่นแปดพัน คนแล้วชาวอิสราเอลทั้งหมดก็ไปคร่ำครวญที่เบธเอลพวกเขานั่งอยู่ที่นั่นเข้าเฝ้าพระเจ้าไม่รับประทานอะไรเลยจนเย็นพวกเขาถวายเครื่องเผาบูชาแด่พระเจ้าและถวายเครื่องบูชาสันตวไมตรีเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแล้วทูลถามพระเจ้าหีบพันธสัญญาของพระเจ้าอยู่ที่เบธเอลในเวลานั้นฟีเนหัสบุตรชายเอเลอาซาผู้ซึ่งเป็นบุตรชายอาโรนเป็นผู้ดูแลหีบนั้นชาวอิสราเอลทูลถามพระเจ้าว่าเราควรจะไปรบกับเผ่าเบนจามินน้องชายของเราอีกหรือหรือเราจะยอมแพ้ดีพระเจ้าตรัสว่ารบเถิดพวกนี้เราจะให้เจ้าชนะพวกนั้นชาวอิสราเอลให้พวกทหารซ่อนตัวล้อมเมืองกิเบอาไว้วันที่สามเขายกทัพ เข้าตีกองทัพเบนจามินให้ทหารเข้าประจำที่หันหน้า สู่เมืองกิเบอาเช่นที่เคยทำมาชาวเบนจามินก็ยกออกมารบและถูกล่อออกไปห่างเมือง พวกเบนจามินฆ่าทหารตายตามถนนไปสู่เบธเอลและกิเบอาและตามที่โล่งนอกเมืองเช่นเคยเขาฆ่าชาวอิสราเอลเสียสามสิบคน ชาวเบนจามินพูดกันว่าเราจะตีพวกนั้นได้เช่นเคยแต่ชาวอิสราเอลพูดกันว่า ให้เราถอยเถอะล่อพวกนั้นให้ตามมาตามถนนห่างจากเมืองแล้วกองทัพใหญ่ของชาวอิสราเอลก็มารวมกันอยู่ที่บาอันทามา แต่ทหารที่ซุ่ม ล้อมเมืองกรูกันออกมาจากที่ซ่อนตามภูเขา รอบกิเบอาคนหนึ่งหมื่นคนล้วนคัดเอาแต่ผู้ที่มีฝีมือดีในพวกอิสราเอลเข้าโจมตีกิเบอาการสู้รบเป็นไปอย่างดุเดือดเผ่าเบนจามินไม่ทราบว่าตนจะถูกบดขยี้พระเจ้าทรงให้ชาวอิสราเอลมีชัยต่อกองทัพเบนจามินชาวอิสราเอลฆ่าศัตรูเสีย สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย คนในวันนั้นชาวเบนจามินก็ทราบว่าเขากำลังเป็นฝ่ายปราชัย เรื่องชาวอิสราเอลชนะได้อย่างไร ชาวอิสราเอลถอยไปจากชาวเบนจามินเพราะไว้วางใจพวกทหารที่ซุ่มอยู่รอบกิเบอาทหารที่ซุ่มอยู่นี้กรูกันเข้าเมืองกิเบอาพวกเขากระจัดกระจายกันไปออกฆ่าทุกคนในเมืองนั้นกองทัพอิสราเอล กับพวกที่ซุ่มอยู่ตกลงกันว่าเมื่อเขาเห็นสัญญาณควันไฟ ลอยขึ้นไปจากเมืองทหารอิสราเอลที่อยู่ในสนามรบจะตีตลบกลับ ในเวลานี้ชาวเบนจามินฆ่าทหารอิสราเอลตายได้สามสิบคนพวกเขาพูดกันว่าเราตีพวกนั้นได้เช่นเคย แล้วปรากฏสัญญาณควันไฟลอยขึ้นไปจากเมืองเผ่าเบนจามินเหลียวกลับไปดูต่างก็แปลกใจ ที่เห็นเมืองถูกเผาแล้วชาวอิสราเอลก็ตีตลบกลับ ชาวเผ่าเบนจามินต้องตกใจแทบสิ้นสติเมื่อรู้ตัวว่าตนถูกบดขยี้พวกเขาถอยผละออกจากชาวอิสราเอลวิ่งหนีไปทางทะเลทรายแต่ก็หนีไม่พ้น เขาต้องติดอยู่ระหว่างกองทัพใหญ่ของทหารอิสราเอลที่ออกมาจากเมืองกองทัพจึงถูกทำลายชาวอิสราเอลดักข้าศึกไว้ได้พวกเขาไล่ฆ่าฟันไม่ละลดไปจนถึงตะวันออกของกิเบอา ไปถึงที่ใดก็ฆ่าข้าศึกตายที่นั่นทหารฝีมือดีของเผ่าเบนจามินตาย หนึ่งหมื่นแปดพัน คนส่วนนอกนั้นหนีไปสู่ทะเลทรายไปภูเขาริมโมน คนห้าพันคนถูกฆ่าตายบนถนนชาวอิสราเอลไล่ฆ่าฟันคนที่เหลือสับออกเป็นท่อนๆ พวกเขาฆ่าเสีย สองพัน คนวันนั้นชาวเผ่าเบนจามินถูกฆ่าตาย สองหมื่นห้าพัน คนล้วนเป็นทหารกล้าทั้งสิ้น แต่ทหารหกร้อยคนหนีไปสู่ทะเลทรายสู่ภูเขาริมโมนไปซ่อนตัวอยู่ที่นั่นเป็นเวลาสี่เดือนชาวอิสราเอลกลับไปฆ่าเผ่าเบนจามินที่เหลืออยู่เขาฆ่าพวกผู้ชายฝูงสัตว์กับทุกสิ่งที่เขาพบแล้วเผาทุกตำบลในเขตนั้น บทที่ยี่สิบเอ็ด เรื่องพาภรรยาให้เผ่าเบนจามิน ชาวอิสราเอลกล่าวปฏิญาณไว้ต่อพระเจ้าที่ตำบลมิสปาว่าพวกเราจะไม่มีใครยอมยกลูกสาวของเราให้เผ่าเบนจามินเลย พวกผู้คนพากันมาที่เบธเอลเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่ที่นั่นจนเย็นพวกเขาคร่ำครวญเสียงดังด้วยความขมขื่นรำพันว่าข้าแต่พระเจ้าของชาวอิสราเอลเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้เหตุใดชาวอิสราเอลจึงหายไปเสียหนึ่งเผ่า เช้าวันรุ่งขึ้นผู้คนลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ช่วยกันสร้างแท่นบูชาขึ้นที่นั่นพวกเขาถวายเครื่องบูชาสันตวไมตรีแล้วเผาบูชายัญ เครื่องบูชาบางส่วนหมด ต่างก็ถามว่าในบรรดาชาวอิสราเอลเผ่าต่างๆมีใครบ้างที่ไม่ได้มาชุมนุมพลต่อพระพักตร์พระเจ้าในครั้งนี้ พวกเขาสาบานไว้ว่าคนใดที่ไม่ได้มาเฝ้าพระเจ้าที่มิสปาจะต้องถูกประหาร แต่ชาวอิสราเอลรู้สึกเสียใจแทนเผ่าเบนจามินน้องของตนจึงปรึกษากันว่า วันนี้ชาวอิสราเอลหายไปหนึ่งเผ่าเราจะทำอย่างไรดีจึงจะจัดการหาภรรยาให้พวกที่ยังเหลืออยู่เล่าเราสาบานไว้ต่อพระเจ้าว่าเราจะไม่ยกลูกสาวของเราให้เขาแล้วชาวอิสราเอลก็ถามกันว่าในบรรดาเผ่าต่างๆของพวกอิสราเอลใครที่ไม่ได้ไปเฝ้าพระเจ้าที่มิสปา เขาพบว่าไม่มีใครมาจากยาเบส ในกิเลอาดมาณค่ายชุมนุมพลครั้งนี้ เมื่อเรียกผู้คนมาพร้อมหน้ากันไม่มีใครจากยาเบสมาที่นั่นเลยดังนั้นที่ประชุมก็ให้ทหารกล้า หนึ่งหมื่นสองพัน คนไปพร้อมกันสั่งว่า จงไปฆ่าทุกคนในยาเบสทั้งผู้หญิงและเด็ก ให้ทำดังนี้ ฆ่าผู้ชายทุกคนรวมทั้งฆ่าผู้หญิงทุกคนที่ไม่ใช่สาวพรหมจารี เขาพบหญิงสาวพรหมจารีสี่ร้อยคนในหมู่ชาวยาเบส จึงพาตัวมาที่ค่ายชิโลซึ่งอยู่ในดินแดนคานาอัน ผู้คนที่มาชุมนุมทั้งหมดจึงให้คนไปบอกชาวเบนจามินที่เนินเขาริมโมน ขอเสนอให้เลิกสงคราม ชาวเผ่าเบนจามินก็กลับมาชาวอิสราเอลอื่นๆยกหญิงสาวชาวยาเบศที่พวกเขาไว้ชีวิตให้แต่ก็ไม่พอสำหรับคนเหล่านี้ พวกผู้คนรู้สึกเสียใจกับเผ่าเบนจามินเพราะพระเจ้าทรงให้ชาวเผ่าอิสราเอลแตกแยกกันทั้งหัวหน้าของบรรดาผู้ที่มาชุมนุมกันก็กล่าวว่าไม่มีพวกผู้หญิงเผ่าเบนจามินอีกแล้ว เราจะทำอย่างไรดีจึงจะจัดหาภรรยาให้ชายที่เหลืออยู่ในที่นี้เล่า ชาวอิสราเอลก็ต้องมีอยู่ด้วยกันครบทั้งสิบสองตระกูลเราต้องหาทางให้เผ่าเบนจามินรอดอยู่ได้แต่เราจะยกลูกสาวของเราให้เขาไม่ได้ เขากล่าวเช่นนี้เพราะชาวอิสราเอลสาปแช่งผู้ที่ยกลูกสาวของตนให้แต่งงานกับเผ่าเบนจามินเขาจึงว่างานฉลองพระเจ้าที่เมืองชิโล ที่เราจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีใกล้จะถึงแล้วเมืองชิโลอยู่เหนือของเมืองเบธเอล ใต้เมืองเลโบนาและอยู่ทางตะวันออกของถนนระหว่างเมืองเบธเอลและเชเคม พวกเขา บอกชาวเบนจามินว่าไปซ่อนตัวอยู่ในไร่องุ่นเถิด คอยดูให้ดีเมื่อเห็นหญิงสาวชาวเมืองชิโลออกมาเริงระบำในระหว่างงานฉลองพวกท่านก็จงออกมาจับหญิงสาวเหล่านี้กลับเอาไปดินแดนเบนจามินเถิดถ้าพ่อหรือพี่ชายน้องชายมาหาเราเพื่อกล่าวคัดค้านเราก็จะบอกไปว่าขอให้พวกเราเถิดเพราะเราไม่ได้จับเขามา ไปเป็นภรรยาเราในสงคราม เนื่องจากว่าท่านไม่ได้ยกเขาให้เราท่านจึงไม่ผิดในเรื่องผิดสัญญา ชาวเผ่าเบนจามินก็ทำตามเขาเลือกภรรยาจากหญิงที่ออกมาเริงระบำ และฉุดพาเอากลับไปในเขตของตนเขาบูรณะเมืองแล้วก็อยู่ที่นั่นในเวลาเดียวกันชาวอิสราเอลอื่นๆก็จากไปทุกคนกลับไปสู่เผ่าของตนพร้อมทั้งครอบครัวกับทรัพย์สมบัติของตนในเวลานั้นชาติอิสราเอลไม่มีกษัตริย์ทุกคนทำตามใจชอบ เชิญฟังพันธสัญญาใหม่กันต่อเลยนะครับ ลูกาบทที่เจ็ดข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อห้าสิบ พระเยซูตรัสต่อไปว่า เราจะเปรียบคนสมัยนี้เป็นอย่างไรดีเขาเป็นเหมือนอะไรหนอเขาเป็นเหมือนเด็กเล็กๆที่นั่งเล่นอยู่กลางตลาดเด็กกลุ่มนี้ตะโกนต่อว่าเด็กอีกกลุ่มหนึ่งว่าเราเล่นดนตรีให้แล้วแต่พวกท่านไม่ยอมเต้นเราครวญเพลงโศกในงานศพแต่พวกท่านก็ไม่ยอมร้องไห้ ยอห์นผู้ให้พิธีบัพติศมาในน้ำมาแล้วเขาถืออดอาหารไม่ดื่มเหล้าแต่ผู้ท่านก็ไปว่าเขาเป็นบ้าครั้นบุตรมนุษย์มากินและดื่มท่านก็ว่าดูคนนี้สิช่างกินเติบและชอบดื่มเหล้าไปไหนมาไหนกับคนเก็บภาษีให้รัฐบาลโรมและคนที่ไม่มีใครคบหา แต่อย่างไรก็ตามทุกคนที่ยอมรับพระปรีชาญาณของพระเจ้าก็ย่อมจะเห็นความจริงที่แฝงอยู่ในพระปรีชาญาณได้ เรื่องพระเยซูเสด็จไปที่บ้านซีโมนคนฟาริสี ฟาริสีคนหนึ่งเชิญพระเยซูไปรับประทานอาหารกับเขาพระเยซูก็เสด็จไปมีหญิงคนหนึ่งในเมืองนั้น เป็นหญิงชั่วได้ข่าวว่าพระเยซูกำลังเสวยอยู่ในบ้านของชาวฟาริสีนางจึงนำขวดใส่น้ำมันหอมมายืนใกล้พระองค์แล้วร้องไห้ฟูมฟายจนน้ำตาหยดลงเปียกพระบาทของพระเยซูแล้วนางก็คุกเข่าลงกราบพระองค์พลางใช้ผมยาวของนางเช็ดพระบาทที่เปียกนั้นจนแห้งนางเฝ้าจูบพระบาทแล้วก็เทน้ำมันหอมชโลมพระบาทของพระเยซูเมื่อฟาริสีที่เชิญพระเยซูมาเห็นดังนี้ก็คิดในใจว่าถ้าผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะจริงก็จะทราบได้ทันทีว่า หญิงคนนี้กำลังจับต้อง เท้าของท่านเป็นหญิงชั่ว พระเยซูจึงตรัสกับฟาริสีผู้นี้ว่าซิโมนเราจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ดีสิครับพระอาจารย์เขารับ โปรดเล่ามาเถิด พระเยซูทรงเล่าว่ามีชายสองคนเป็นหนี้เงินคนหนึ่งอยู่ คนหนึ่งเป็นหนี้อยู่หมื่นบาทอีกคนหนึ่งเป็นหนี้อยู่พันบาททั้งสองคนไม่มีปัญญาจะใช้เงินคืนได้ดังนั้นเจ้าหนี้จึงยกหนี้ให้คนทั้งสอง ทั้งสองคนนี้คนไหนจะรักเจ้าหนี้มากกว่ากัน ซีโมนตอบขึ้นมาทันทีว่าผมอะคิดว่าคงจะเป็นคนที่เจ้าหนี้ยกหนี้ให้มากสิครับ ท่านตอบถูกแล้วพระเยซูตรัสชมเขาแล้วพระองค์ก็หันมาดูหญิงนั้นพลางตรัสชี้แจงแก่ซีโมนว่า ท่านเห็นหญิงผู้นี้ไหม เราก็มาในบ้านนี้ท่านไม่ได้ให้น้ำเราล้างเท้า แต่หญิงนี้กลับใช้น้ำตาของเขาล้างเท้าให้เรา แล้วเอาผมเช็ดจนแห้ง ท่านไม่ได้จูบต้อนรับเราแต่หญิงคนนี้ตั้งแต่เข้ามาแล้วเฝ้าแต่จูบเท้าของเราไม่หยุดเลย ท่านไม่ได้เอาน้ำมันชโลมศีรษะให้เราแต่หญิงนี้กลับใช้น้ำมันหอมชโลมเท้าเรา เราขอบอกท่านว่าที่หญิงนี้แสดงความรักมากมายเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่านางได้รับการอภัยบาปที่มีอยู่มากมายนั้นจนหมดสิ้นแต่ตรงกันข้ามคนที่ได้รับการยกโทษน้อย ย่อมรักน้อย แล้วพระเยซูตรัสกับหญิงนั้นว่า เธอได้รับการยกโทษบาปแล้ว คนอื่นๆที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ด้วยต่างคิดในใจว่าชายนี้เป็นใครกันนะ จึงบังอาจยกโทษบาปได้ แต่พระเยซูตรัสแก่หญิงนั้นอีกว่าความเชื่อของเธอช่วยเธอแล้วจงไปเป็นสุขเถิด วันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับเป็นอย่างไรครับพระคำของพระเจ้าฟังทุกวันทำให้เราเข้มแข็งจิตใจกระตือรือร้นขึ้นนะครับเราจะเป็นเหมือนไม้สดอีกครั้งหนึ่งเดินกับพระเจ้าอย่างมีความสุขทุกๆวันเลยครับเชิญฟังพระคำกับผมทุกวันนะครับพบกันได้ค้นหาสามารถฟังย้อนกลับไปถึงวันที่หนึ่งมกราคมได้ทุกวันเลยครับ ฟังแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้ผมได้นะครับพบกับผมอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ